ก็เปิดตัวครบ line up กันไปแล้วนะครับสำหรับ AMD Radeon RX 7000 Series นะครับ โดยที่เปิดตัวล่าสุดเนี่ยในงาน Gamescom ที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองนะครับ จะเป็นตัว RX 7800 XT แล้วก็ 7700 XT นะครับ 2 ตัวเนี้ยเป็นการ์ด segment ในการเล่นเกมแบบ 2K Full HD เหลือเฟือสบายๆ 2K กำลังดี แล้วก็อาจจะปีนไป 4K ได้บ้างนะครับ ตอนนี้เราก็มีรีวิวอยู่ 2 ที่นะครับ จริงๆ เราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเราได้ลงแยกกันไว้นะครับ ถ้าใครอยากดู 7800 XT นะครับ ไปดูหน้าเว็บเป็นรูปแบบบทความนะครับ วันนี้ผมเอา RX 7700 XT มารีวิวให้ดูกันนะครับ โดยที่ตัวนี้มันไม่ใช่ reference นะ มันเป็นค่ายของ ASUS TUF Gaming นะครับ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันจะแรงกว่าตัว reference นะครับ แต่ว่าตัว reference เป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยนะครับ ว่าไอ้การ์ด 7700 XT ของแบรนด์ ASUS TUF Gaming เป็นยังไง แต่บอกไว้ก่อนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันดีที่ผมคิดไว้ตอนแรกนะ โอเค มาพูดถึงเรื่อง segment กันก่อนนะครับ ไอตัว AMD RX 7000 Series เนี่ยมันจะมีอยู่หลาย range นะครับ ตัวนี้ segment ของเขาหรือว่า range ของเขาเนี่ยจะเป็น mid end to high end นะครับ พอตัว high end ก็จะเป็น 7800 XT นะครับ พอมันเป็น enthusiast หรือว่าเหนือฟ้าเหนือโลกเนี่ยระดับบนจริงๆ ก็เป็นพวก 7900 XT XTX อะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะครับ โดยตัวนี้มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่งบประมาณระดับกลาง ต้องการเล่นจอ 2K หรือว่า Full HD แบบจอ e-sport อะไรอย่างนี้นะครับ แต่อาจจะปีนไปเล่น 4K ได้ ถ้าสมมติว่าเกมไม่ได้ใหม่มาก แล้วก็มีฟีเจอร์ในการช่วย boost frame rate นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาก็มีการเปิดตัวไอ้ FSR เวอร์ชันใหม่มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตอนที่ผม test เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีเกมไหนที่แบบว่าเปิดมาใช้งานได้เต็มฟีเจอร์นะ ก็เลยอาจจะเป็นการ test FSR เวอร์ชันเก่าไปก่อน ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในอนาคตเนี่ยไอ้การ์ดพวกนี้ไอ้ตัว 7,000 กว่าๆซีรีส์หรือว่าจริงๆมันก็ทุกตัวนะครับที่มันรองรับ FSR ก็จริงๆ AMD เขาใจกว้างนะเขาไม่ได้แบบมากักว่าตัวใหม่ตัวเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับตัวไหนก็ตามที่รองรับ FSR เวอร์ชันใหม่ก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่าในยุคปัจจุบันอีกนะครับเพราะฉะนั้นบอกไว้เลยถ้าคุณดูรีวิวนี้หลังจากนี้ไปอีก 3 เดือนนะครับประสิทธิภาพก็อาจจะไม่ได้เท่าตอนนี้แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวมาว่ากันนะฮะอย่างแรกนะครับตัวนี้ถึงแม้จะเป็น 7700 XT ไม่ใช่การ์ดตัวบนนะครับแต่ว่าไอ้ TUF Gaming ของเขาเนี่ยทำให้มันเป็นมาตรฐานของการ์ดตัวบนนะครับพูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวผมแกะกล่องให้ดูนะครับอย่างแรกเลยครับเปิดกล่องมานะครับก็จะเห็นว่า bundle ไม่ได้มีอะไรมากนะเพราะว่ามันก็เป็นการ์ดแบบว่าไม่ได้ high-end ที่สุด แต่ว่าตามสไตล์ ASUS นะเขาขายของที่มันไม่ใช่ราคาประหยัดนะครับเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนิดนึง ก็จะมีของพรีเมียมเล็กน้อยให้มานะครับอย่างเช่นตรงนี้เป็น Velcro strap นะฮะไว้จัดสายไฟอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีอันเนี้ยเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในยุคนี้นะครับสำหรับไอ้การ์ดจอประเภทนี้ก็คือที่ค้ำการ์ดจอนะครับคุณก็ขันขันเอานะว่าจะเอาความสูงประมาณไหนนะครับก็สามารถยืดแล้วก็ล็อกเอาได้ โดยที่วัสดุตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องความสวยงามอะไรต่างๆก็แน่นอนนะครับตามราคาของเขานะครับการ์ด ASUS ถ้าคุณเอาไปแบบขายต่อมันเป็นการ์ดที่ยี่ห้อราคาตกน้อย เพราะว่าประสิทธิภาพแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพ งานประกอบฟีเจอร์ แล้วก็ไอ้พวกของที่ให้มาเนี่ยมันเป็นการ์ดที่แบบว่าค่อนข้างพรีเมียมแล้วกันนะครับว่าอย่างนี้ก็ได้นะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้มีอะไรอยู่ในนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของคู่มือนะครับ ซึ่งถามว่ามีคนดูไหมก็คงไม่มีใครดูนะครับ แต่ว่าก็ให้มานะครับอ๋อไม่ใช่คู่มือดิมีอันนี้ด้วยนะ อันนี้คืออ๋อ ได้เป็นที่ตั้งโทรศัพท์นะครับ เป็นคำว่าขอบคุณที่ซื้อการ์ดจอของ ASUS แล้วก็มีใบพลังมาว่าประสิทธิภาพการ overclock อยู่ขีดนี้ heat dissipation อยู่แบบขีดนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็คู่มือที่อย่างที่บอกไปคงไม่มีใครอ่านอะไรนะครับ ยังดีนะให้ CD bundle มาเพราะว่าคงไม่มีใครมี CD ROM หรอปะเดี๋ยวมาดูการ์ดจอกันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะดูสิครับ เชื่อยังฮะว่าทำไมต้องใช้ที่ค้ำการ์ดจอนะครับคุณดูนี่ 7,700 นะฮะมันดูแล้วจะเป็น 7,900 ก็ไม่มีใครว่านะ เพราะว่าคุณดูความใหญ่ของมันเนี่ยสล็อต PCI อยู่นี่นะครับ นี่ล่อมาถึงนี่เลยนะ 32 เซนติเมตรนะครับสำหรับการ์ดจอ เพราะฉะนั้นก็ไปดูเคสคุณด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเป็น Mid Tower ที่ไม่มี Drive Bay ด้านหน้า โอเค น่าจะมีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้า Mini PC หรือว่าเคสแบบพวกMATX ที่มันมีแบบ Drive Bay ด้านหน้าอันนี้ก็ระวังนิดนึงผมก็ไม่รู้นะว่าใส่ได้หรือเปล่า เอาเป็นว่า32เซนนะครับ ไปดูสเปคเคสคุณด้วยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งครับมันอลังขนาดไหนถึงขั้นที่แบบว่าต้องมีแบบกันกระแทกมาในตัว sink เนี่ยเวลาคุณใช้เนี่ยคุณต้องมาถอดไอ้นี่ก่อนนะครับ ซึ่งเขาเขียนอยู่ว่าเนี่ย remove foam before use นะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีช่องอยู่เวลาสมมุติว่าขนย้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดนของคมๆกระแทกลงไปก็อาจจะทำให้ sink แหกได้นะครับแต่ฝั่งนี้มันก็มีเหมือนกันเนี่ยเอาเป็นว่าให้มาก็ดีแล้วกันนะครับ เป็นมาตรฐานของแบรนด์ ASUS ผมว่านะ แบรนด์ ASUS เนี่ยจากที่ผม unboxing อะไรมานะมันเป็นแบรนด์ที่ผมไม่ได้อวยนะ แต่มันดีที่สุดจริงๆนะครับทั้งในเรื่องของแบบการ packaging การใส่อะไรแบบใส่ใจผู้บริโภคในจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาทำมาดีนะครับแต่ก็ไม่แปลกเพราะว่าแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่ราคาสูงจริงๆเหมือนกันเมื่อเทียบกับพวกแบรนด์ที่ราคาประหยัด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณจ่ายแพงกว่า คุณก็จะได้สิ่งที่พรีเมียมกว่าในทุกๆ จุดย้ำนะครับว่าในทุกๆ จุดนะครับตัวนี้ TUF Gaming ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้อลังเหมือน ROG นะครับแต่ว่าเอาตรงๆนะนี่ก็อลังมากแล้วนะครับอย่างแรกเลยฝาครอบทั้งหมดเนี่ยอันนี้ผมคลุมพลาสติกอยู่นะมันจะได้ดูไม่เก่าแต่ว่า มันเป็นวัสดุโลหะหมดเลยนะครับนี่คือเหล็กนะฮะที่คุณเห็นพวกนี้ทำให้ตัวการ์ดเนี่ยถือมือเดียวไม่ไหวต้องถือดีๆ ประมาณนี้มันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับประมาณว่าถ้าคุณไม่ค้ำเนี่ยผมสงสารเหลือเกินสงสารใน bracket ด้านหลังของเคสคุณแล้วก็สงสารไอ้ตัว น้ำหนักที่จะกดลงตรงบริเวณนี้มากเลยนะครับถ้าสมมติไม่มีที่ค้ำถ้ามีก็โอเคไปนะครับแต่ว่าเขาก็มีให้มาแล้วนี่ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มหรือถ้าทำหายคุณก็ไม้จิ้มฟันไม่ใช่ไม้จิ้มฟันนี่ตะเกียบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับไม้จิ้มฟันน่าจะเอาไม่อยู่นะว่าไปอย่างนั้นก็ได้นะต่อมานะครับมาดูหน้าตากันนะครับทุกส่วนที่คุณเห็นไม่ใช่ฝาหน้าโลหะหมดนะครับแล้วก็พัดลมนี้เป็นพัดลมแบบประมาณทรง Axial Tech Fan นะก็คือทุกช่องเนี่ยทุกใบเนี่ยจะมีการต่อติดกันเข้ามานะครับทำให้การคุมทิศทางลมมันดีขึ้นแล้วก็จำนวนตัวใบพัดเองเนี่ยถี่มากๆนะครับขนาด 10 เซนนะครับ10 เซน3 ตัวนะครับก็ผมว่าเย็นแน่นอนนะฮะแต่ว่าก็จริงๆไม่ว่าหรอกผม test มาแล้วไงคือการ์ดตัวนี้มันเย็นนะครับแต่เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่าในทีหนึ่งนะครับส่วนอื่นๆนะครับเรื่องดีไซน์ไฟ RGB มันก็ไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับถามว่ามันจำเป็นไหมในยุคนี้ผมกลับชอบแบบว่าเรียบร้อยเรียบร้อยน้อยๆไม่ต้องเยอะมากกว่านะครับก็ตัวนี้ผมถูกใจเลยแล้วด้านหลังนะครับใหญ่เหมือนกันนะครับ backplate โลหะเช่นเดียวกันนะครับโดยที่จะมีการเว้าตรงช่องบริเวณนี้ไว้นะครับสำหรับเวลาการเสียบเนี่ยสายไฟไม่ต้องเข้ามาตรงมุมนี้นะครับเป็น8 pin 2 หัวนะครับแต่ว่าก็นะมันก็อาจจะต้อง มามุมไหนอ่ะก็แล้วแต่คุณจะจัดนะครับ อาจจะเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะอย่างที่เห็นนะตรงนี้มันมีช่องอยู่นะครับ อาจจะเข้าตรงนี้แล้วก็อ้อมมาเสียบตรงนี้ก็เป็นไปได้ ถ้าคุณไม่อยากให้มันผ่านพัดลมตรงนี้แล้วก็ดูเกะกะด้านหน้าก็ลองดูแล้วกันนะครับ เพราะตัวนี้มีช่องเปิดอยู่หลายจุดนะครับ ตรงบริเวณนี้สามารถใส่ที่ค้ำที่แบบยึดข้างเคสได้ด้วยนะครับ ออกแบบมาดีนะฮะส่วนรูอันนี้นะครับก็เป็นเหมือนสไตล์ของการ์ดจอสมัยใหม่เนี่ยเวลาดูดลมเนี่ยนอกจากมันจะออกบริเวณด้านข้างแล้วนะครับ จะมีการสวนออกมาตรงนี้นะครับ เพื่อให้พัดลมด้านหลังเคสดูดออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตามมาตรฐานเลย ส่วนตัวการ์ดเนี่ยผมไม่มีอะไรให้ติเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยดูดีหมดเป็นการ์ดระดับ high-end ด้านหลังมีสวิตช์นะครับ performance กับ quiet mode นะครับ ส่วนตัวผม test performance นะ เพราะว่าโหมด quiet กับ performance ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรให้มันดังออกกันเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ ก็เลย performance ไว้นะครับประสิทธิภาพดีที่สุดจะดีกว่านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ HDMI เวอร์ชันใหม่นะครับ1ช่องกับ DisplayPort อีกทั้งหมด 3 ช่องนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยตามยุคนะครับ แล้วก็ plate ตรงนี้เป็น stainless steel เบอร์ 304 ด้วยไงบอกว่าเป็น stainless เนี่ยจริงๆ stainless มันมีหลายเบอร์นะครับ เบอร์ 304เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ ใช้ไปนานๆมันจะไม่ขึ้นขี้เกลือ มันจะไม่ขึ้นแบบรอยผุหรือว่าด้านๆอะไร เพราะว่าอันนี้เป็น stainless เกรดสูงที่สุดที่มี ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปฮะว่า ASUS เนี่ยเขาก็ราคาสูงกว่าจริง แต่ว่าเขาใช้จุดที่ดีทุกอย่าง แต่ก่อนจะไปแกะต้องดูนิดนึงนะครับว่าตัวนี้มีสติกเกอร์วอยแปะมาที่หัวตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วประกันขาดนะครับ แนะนำว่าอาจจะต้องระวังกันสักหน่อยแต่ไม่เป็นไรผมแกะให้ดูฮะ ดูโดยรวมกันนะครับนี่หลังจากแกะออกมาแล้วนะครับ แกะไม่ยากนะครับน็อตเยอะนิดนึงนะฮะต้องแกะด้านหลัง 2 ตัวตรงนี้ 4 นะครับแล้วก็บนบริเวณนี้อีกนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีน็อตประหลาดอยู่นิดนึงเพราะฉะนั้นแล้วแยกให้ดีนะครับน็อตแต่ละตัวหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ เวลาใส่กลับเข้าไประวังมันจะไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นต้องแยกไว้ก่อนนะครับ อย่างแรกงานดีเลยนะ แกะออกมานี่คือสวยงามเลยนะครับ ทุกจุดทั้ง PCB ทั้งตัว Heatsink Heatsink เนี่ยระดับ High End ได้เลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับภาคจ่ายไฟต่างๆ ก็ดูสวยงามนะครับ Super Alloy Power หมดเลยนะครับ ตามสไตล์ ASUS แล้วก็ใช้หุ่นยนต์วางอยู่แล้วนะครับ งานเนียนแบบนี้ PCB ตัวนี้ค่ายนี้ดีอยู่แล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตัวซิลิโคนเนี่ยมีการทามาอย่างค่อนข้างพอเหมาะนะ ไม่ได้ล้นไม่ได้เยิ้มอะไรนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเห็นว่าเม็ดแรมเนี่ยจริงๆ PCB เนี่ยมันวางได้อีก 2 เม็ดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ให้ VRAM มา 12 กิกนะครับ เป็นของ SK Hynix นะครับ ฝั่งนี้จะเห็นว่าตัว Heatsink เนี่ยเงาเกือบจะเป็นกระจกแล้วนะครับ ก็เป็นหน้าสัมผัสที่ค่อนข้างเรียบนะครับ ส่วนไอตัว sink ของเม็ดแรมเนี่ยก็วางมาอย่างดีนะครับ โดยที่เราดูออกว่ามันมีการกดน้ำหนักลงอย่างเหมาะสมแล้วก็กระจายกันทั่วเพราะว่าคุณดูดีๆมันมีคำว่า SK Hynix อยู่บน Thermal Pad ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วก็วางตำแหน่งเท่ากันนะครับ ตัวอักษรตรงนี้ยังคงคมไม่ต่างอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ดีนะครับแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของภาคจ่ายไฟ VRM ต่างๆ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ sink ที่มีการเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ แต่ว่าเหมือนว่ามันไม่ได้เข้า heat pipe นะ เพียงแค่กระจายไปยังฟินเฉยๆครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่องการทดสอบนะครับ เดี๋ยวแนะนำเรื่องสเปคนิดนึงนะครับ เครื่องที่เราใช้งานเนี่ยก็จะเป็นสเปคเดียวกับที่ทดสอบการ์ดจอตัวอื่นนะครับที่ใช้มานานแล้วนะครับ ก็จะเป็น Intel Core i9 1390KS นะครับเมนบอร์ดคงเป็น Z690 แต่มันก็ใช้กันได้นั่นแหละฮะแล้วก็ Memory นะครับเป็น DDR5 bus 6,000 นะครับขนาด 32 GB ส่วน Power Supply นะครับก็เป็น 1,200 วัตต์ของ ROG เองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เหลือเฟือแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่า Power Supply จะไม่พอนะครับแต่ก็สำหรับคนที่ต้องการใช้สเปคประมาณนี้นะครับก็แนะนำว่า Power Supply ก็ต้องเหลือไว้นิดนึงเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็กินไฟเหมือนกันนะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ๋อแล้วลืมแจ้งไปนะครับว่า driver ที่เราใช้เนี่ยเป็น driver เวอร์ชัน beta นะครับเป็นเวอร์ชันที่ทาง AMD ส่งมาให้เราโดยเฉพาะนะครับไม่ใช่ตัวที่ให้คนทั่วไปโหลดนะครับสาเหตุก็คือเราทดสอบเนี่ยเราได้การ์ดจอตัวนี้มาประมาณหลายอาทิตย์แล้วนะครับก่อนที่จะเปิดเผยผลทดสอบได้จริงนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับทุกสื่อเขาได้ driver เวอร์ชัน beta ไป test ก่อนเสร็จแล้วพอวันเปิดผลทดสอบจริงก็จะได้มีผล test มาให้ดูกันนะครับประมาณนั้นนะครับโดยที่ตอนนี้ไอตัว GPU-Z ยังไม่รู้จักการ์ดจอตัวนี้เลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับขึ้นเป็น AMD Radeon Graphics นะครับ Navi 32 5 นาโนเมตรเปิดตัวปี 2023 และ Sub Vendor ASUS นะครับขึ้นโชว์แค่นี้ไม่ได้บอกว่าเป็น 7700 XT อะไรแต่อย่างใดนะครับแต่ว่ารายละเอียดอื่นๆก็แสดงมาให้เห็นตามนี้เลยนะครับตั้งแต่ตัว Memory ที่เป็น 12 GB GDDR6 นะครับโดยที่มันก็มี interface ในการวิ่งของตัวเครื่องนะครับที่ตัวการ์ดจอ X16 4.0 นะครับไม่ได้ตัดอะไรออกไปแต่อย่างใดนะครับต่อมาในเรื่องของค่า clock นะครับ 2276 boost ที่ 2599 แล้วก็ mem ที่ 2250 นะครับอย่างไรก็ตามของ AMD ตรงนี้อย่าไปดูมันมากนะครับเพราะว่ามันก็มีการปรับตัวขึ้นลงตลอดเวลาตามโหลดและตาม temperature การใช้งานเกมของแต่ละอย่างเหมือนกันนะครับ driver อย่างที่บอกไปนะครับเวอร์ชัน beta ของช่วงเดือนสิงหาคมวันที่ 23 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการ test อันนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100% อย่างแรกเลยนะครับ 3D Mark คะแนนออกมาประมาณนี้นะครับ ถือว่าทำได้ดีและก็ดีอย่างที่ผมคิดไว้แล้วก็ดีกว่าที่ผมคิดไว้นิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของพลังเพียวๆ อย่างพวก Fire Strike ธรรมดาเนี่ย อันนี้ก็จะเห็นว่า 35,000 กว่าๆนะครับ มันก็ เกือบเกือบแล้วนะ เกือบเกือบ RTX 4070 นะครับ แล้วก็เป็น segment ของตัวการ์ดที่เรียกได้ว่ามาแทรกแล้วกันระหว่าง 4060 Ti กับ RTX 4070 จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ Port Royal ถึงแม้ว่าอย่างที่รู้ๆกันว่า AMD สู้ NVIDIA ไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าใน gen นี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าคะแนนมันก็เรียกได้ว่าไม่ได้น่าเกลียดละนะครับสำหรับ Port Royal มา 9,000 กว่าๆแบบนี้นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่ามันก็สามารถ เล่นเกมในส่วนของ Ray Tracing ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูเกมกันบ้างนะครับ เกมแรกนะครับ อันนี้เป็น Forza Horizon 5 นะครับ ไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรมากมาย ผมก็ test แบบสุดทุกอย่างนะครับ ก็คือค่า setting สุดได้แค่ไหนก็ปรับไว้สุดนะครับ โดยที่ resolution ทั้ง 3 เลยนะครับ Full HD ได้ประมาณ 155 เฟรมนะครับ 2K ได้ประมาณ 132 เฟรม แล้วก็ 4K ได้ประมาณ 90 เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ อันนี้โอ้โหทำไมมันออกมาแรงขนาดนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะแรงกว่าไอตัว 70 ของทาง NVIDIA ด้วยซ้ำนะ นี่เป็นพลังเพียวนะครับ ต่อมานะฮะ Hogwarts Legacy นะครับ อันนี้ก็ทดสอบหลายอย่างหน่อยเพราะว่าเป็นเกมที่ผมทดสอบแล้วไม่บั๊กไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เลยต้องพูดตรงๆนะครับ จริงๆผมมีด่าเยอะนะการ์ดจอตัวนี้ฟังไว้ก่อนนะครับ เกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่สามารถทดสอบได้โดยไม่มีปัญหาอะไร แต่ไม่ได้มีปัญหา 100%นะ มีปัญหาต้องเล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับ อย่างแรกนะฮะFull HD เพียวๆนะครับ ไม่ได้เปิดอะไรนะครับ 170 เฟรม สูงมากนะครับ 2K นะฮะ ก็ 105 เฟรมสูงมากเช่นเดียวกัน แต่พอเป็น 4K ก็จะร่วงลงมาเหลือประมาณ 45 เฟรม แต่ก็ยังเล่นได้นะ 45 นี่ไม่ได้กระตุกนะครับ ถ้ากระตุกผมเรียกว่าต่ำกว่า 30 แต่ว่าถ้าคุณต้องการ PC Master Race Experience มันต้องเกิน 60 ไง อันนี้มันยังไม่ถึงก็เรียกได้ว่า 4K ปีนได้อย่างที่บอกไป แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีมากเท่านั้นเอง แต่ถ้าจะเล่นเล่นได้นะครับ ต่อมานะครับ เปิด Ray Tracing บ้างนะครับ อันนี้ Full HD นะครับ จาก 170 ร่วงลงมาเหลือ 71 นะครับ 2K เหลือ 45 แล้วก็ 4K เหลือ 25 นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเล่นไม่ได้แล้วนะครับสำหรับไอ้ทั้ง 2K แล้วก็ 4K เลย ถ้าคุณจะเล่น Ray Tracing นะ แต่ถ้าต้องการจะเล่นจริงๆนะครับ มันมีวิธีนะครับ ไปตรง Upscaling Option นะครับ แล้วเลือก FSR2 นะครับFidelity Super Resolution นะครับ เป็นเหมือนใน DLSS ของฝั่ง NVIDIA แหละครับ เป็นการใช้ AI ช่วย boost frame อะไรอย่างนี้นะครับ โดยที่ถ้าเปิด Ray เปิด FSR แล้ว Full HD 105 2K 85 แล้ว 4K 38 นะครับ อันนี้ยังไม่แนะนำให้เล่น 4K นะครับ ส่วนที่ผมบอกว่าจะด่าด่าอะไรนะครับ ด่าสำหรับเกมนี้ก่อนนะฮะ คือในการปรับค่า setting แต่ละอย่างเนี่ย จากที่ผมเคยใช้นะของการ์ดฝั่งคู่แข่งนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็นสาวกค่ายไหนนะ แต่ผม test ผมเจอเงี้ยใช้ผมว่าไงล่ะ ก็คือเวลาผมปรับ setting แต่ละอย่างเนี่ย ในเกมบอกว่าปรับเสร็จหมดแล้ว test ออกมาแม่งเฟรมเท่าเดิม เพราะอะไรวะ เฟรมเท่าเดิมอีกแล้ว ปิดเกมเปิดใหม่เข้ามาโอเค setting ถึง apply ถึงแม้ว่าในตัวเกมมันจะบอก apply แล้ว แต่ทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนค่า setting เนี่ย ผมต้องออกจากเกม แล้วก็ต้องเข้ามาใหม่ ทุกครั้งทำให้เป็นการทดสอบที่เสียเวลาเป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังคงเล่นได้ไง แต่ว่ามันมีประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมเจอแล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรไม่รู้คนอื่นเจอหรือเปล่านะครับ แต่ว่า Cyberpunk 2077 นะครับ อันนี้ผมทดสอบแล้ว VSync นะครับ ยังไงก็ปิดไม่ได้นะครับ เข้าไปดูใน Adrenalin Software นะครับ กดสั่งปิดไอ้ VSync ปิด FreeSync ไปแล้วไม่ได้ เข้าไปดูในเกมสั่งปิด FreeSync ไปแล้วปิดหมดแล้วทุกอย่างแสดงปิดนะครับ แต่ว่าเฟรมมันยังไงมันก็ตันอยู่ที่ 60 เฟรมนั่นแหละไม่รู้เพราะอะไรนะครับอันนี้ใครทราบช่วยบอกหน่อยนะฮะ ก็เลยทดสอบมาคร่าวๆนะครับ ประมาณ 2K บวก Ray Tracing บวก FSR เนี่ยก็ได้เฟรมประมาณ 51 เฟรมโดยเฉลี่ย แต่ว่าค่า setting อื่นผมก็ไม่อยากทดสอบเพราะว่ายังไงมันก็ตันอยู่ที่ 60 อยู่ดีนะครับ อันนี้อาจจะเป็นคำสาปของ driver AMD ก็เป็นไปได้ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าบางคนอาจจะไม่เจอนะ แต่ผมนั้นซวยเจอไง เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่ผม test การ์ดจอแล้ว มันกลับมีปัญหาแค่บางเครื่อง บางเครื่องกลับไม่มีนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งสรุปอะไรมาก เพราะว่าตอนนี้ driver ยังเป็นเวอร์ชัน beta อยู่ แต่ถ้าคุณถามผมจริงนะว่าการ์ดตัวนี้มันแรงไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าแรงนะครับ เพราะว่าที่มันสะดุดขาอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นในเรื่องของ driver และค่า setting ที่ดูไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าคุณไปลองมองไอ้ตัวที่มันเป็น benchmark ที่มีมานานมากๆแล้วอ่ะอย่าง 3D Mark หรือว่าไอ้เกมที่มันเป็น Forza Horizon 5เนี่ยครับที่มันไม่ได้มีการเรียกฟีเจอร์เฉพาะอะไรออกมาเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าพลังเพียวของการ์ดตัวนี้ดี มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่มีการ optimize มาแล้วเนี่ย perfect เลย แต่ว่าอะไรที่มันมีฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่แบบว่าจะต้องมารอคอยอัปเดตรอ patch นู่นเนี่ยบอกเลยว่าค่าย AMD ยังคงสู้ NVIDIA ไม่ได้ครับ ต่อมาในเรื่องอุณหภูมิบ้างนะครับ อุณหภูมิอันนี้เราก็ทดสอบปกตินะครับ เคสของเรามันอยู่ในเคสนะ แต่เป็นเคสแบบ Open Air นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนไม่ได้อยู่ในเคสก็ว่าได้นะครับ ถ้าคุณเอาไปใช้ในคอมจริงๆ ที่มันวางปิดปกติเนี่ย มันอาจจะสูงกว่านี้หน่อยนะครับ แล้วก็เราเปิดแอร์ประมาณ 25 องศา อุณหภูมิจริงประมาณ 27 นะครับ ในช่วง idle นะครับ อยู่ที่ 46 องศาเซลเซียส ไม่ต้องสนใจเพราะว่าพัดลมไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวมาดู full load กันบ้างนะครับ จะเห็นว่าเนี่ย full load ยาวๆกราฟนิ่งแล้วนะครับ ผมทิ้งประมาณ 15 นาทีนะครับ หยุดนิ่งที่ 59 องศาเซลเซียสไม่สวิงเลยนะครับ หยุดนิ่งที่ 59 องศาเซลเซียส ในขณะที่อุณหภูมิจุดที่ร้อนที่สุด 78 องศาเซลเซียส ก็ยังถือว่าเย็นมากๆอยู่ดีนะครับ แล้วคุณมาดูรอบพัดลมดิ 1,000 กว่ารอบนิดๆเองครับ มันเงียบมากๆนะครับ ไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบอกให้เลยว่า sink ที่มันใหญ่ของมันเนี่ยเป็นผลจริงๆทำให้คือกวาดลมได้เยอะระบายความร้อนได้ดี โดยที่ไม่ต้องเร่งรอบพัดลมนะ เวลาคุณเล่นเกมของการ์ดจอตัวนี้คุณจะมีความรู้สึก ไม่มีนะครับ เพราะตัวนี้ไม่ว่าจะ idle หรือ full load ด้วยรอบพัดลมแค่ 1,000 กว่า คุณจะไม่รู้สึกเลยว่าการ์ดจอมันทำงานอยู่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งไอเสียง whining ของตัวคอยแบบ ผมก็ไม่ได้ยินด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้ภาคจ่ายไฟ ASUS เขาอาจจะทำมาได้ดี ผมก็เลยไม่รู้สึกถึงไอเสียงพวกนั้น บางทีบางคนจะไม่ซีเรียสนะเสียงวีอะไรวะ ผมรำคาญนะ เพราะว่าบางทีอยู่ในห้องแบบเงียบๆ เวลาเข้าเกมโหลดฉากวีเจอีคือจริงๆ บางคนอาจชินแล้ว แต่ผมก็เวลาเจอการ์ดจอหลายตัวมันมี แต่ว่าตัวเนี้ยไม่มีครับ ส่วนการบริโภคพลังงานนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในตัว GPU-Z เองเนี่ยมันโชว์ตัวบอร์ด Power Draw มาทั้งหมดประมาณ 256 วัตต์ แต่ว่าเราวัดจาก wall plug รวมกับ CPU ระดับบนของเราแล้วเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่า Idle System อยู่ประมาณ 80 วัตต์ นี่คือแค่ช่วง Idle นะครับ แต่ว่า Full Load เฉพาะการ์ดจอนะ โดดไปที่ 390 วัตต์นะครับ เป็นตัวเลขที่สูงใช้ได้เหมือนกันนะสำหรับไอตัว 7700 XT นะครับ นี่มันยังไม่ใช่การ์ด High End สุดนะ แล้วถ้า Full Load GPU ด้วย CPU ด้วยล่ะ อันนี้อย่าไปดูมันมาก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย CPU มันขึ้นอยู่กับคุณใช้นะครับ คุณใช้ตัวไหน ถ้าคุณดันบ้าคลั่งใช้ 1390 KS ซึ่งมันก็โคตรกินไฟเหมือนผมเนี่ยครับ ก็จะเห็นตัวเลขแบบนี้นะครับ Full Load GPU บวก CPU 710 วัตต์ฮะ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ยังคงสามารถใช้คอนเซปต์เดิมได้เสมอนะครับสำหรับ AMD ก็คือซื้อวันนี้แรงวันหน้านะครับ แต่ว่าอันนี้มันซื้อวันนี้แรงวันนี้และวันหน้าจะแรงกว่านี้นะครับ เพราะผมคิดว่าประสิทธิภาพโดยเฉพาะพลัง pure ของเขาเนี่ยทำได้ดีทำให้น่าประทับใจเลยนะครับ มีบางจุดที่ไปปีนกับ RTX 4070 ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าก็ถ้ามันมาในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางเกมเนี่ย คือผมก็ไม่รู้เป็นอะไรใช้ AMD Driver รู้สึกไม่ 100% สักทีนะตั้งแต่ผมใช้มานี่ไม่มีตัวไหนที่ผม test แล้วไม่มีปัญหาเลยนะสำหรับการ์ด AMD แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยปัญหามันก็ดีขึ้นแล้วก็ไอ้ bug ที่ผมเจอการปรับ setting ต่างๆไม่ได้เนี่ยมันก็หายไปนะครับอันนี้ไม่รู้หลายๆคนอาจจะไม่เจอนะครับแต่ก็มีหลายๆคนที่เจอเช่นเดียวกันแต่ว่าจากที่ผมใช้งานมาผมดันเจอบ่อยไงผมเลยต้องเล่าให้ฟังกันไปตามความเป็นจริงนะครับแต่พลัง pure เนี่ยดีมากแล้วนะครับในอนาคตถ้ามีการ optimization อะไรต่างๆให้ดีกว่านี้มี FSR ใหม่เข้ามาดีกว่านี้ที่หวังว่าคุณภาพของภาพจะไม่ลดมากก็น่าจะเป็นฟีเจอร์ที่คนใช้ไม่ได้ต่างกับ DLSS นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่โอเคเลยเป็นเรื่อง gen ใหม่ของการ์ดจอว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับส่วนถ้ามองในการ์ดของ ASUS TUF Gaming ตัวนี้จริงๆนะครับก็ดีเลยนะครับไม่รู้จะติอะไรเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่การ์ด 7700 XT มันไม่ใช่การ์ด High End แต่ว่าคุณเอา sink ระดับเดียว High End เนี่ยพัดลม10 เซน3ตัวมาใส่อย่างเงี้ยครับก็ทำให้ตัวการ์ดเย็นมากๆนะครับภาคจ่ายไฟก็นิ่งนะครับไม่มีเสียงคอยไวอะไรต่างๆออกมาเลยด้วยเช่นกันในเรื่องของคุณภาพตัวการ์ดก็ตามสไตล์ TUF Gaming นะครับมันไม่ใช่การ์ดราคาประหยัดสักเท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมแล้วคุณภาพก็ตามเงินที่คุณจ่ายนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับถ้าคุณอยากรู้ผลเร็วๆเนี่ยคุณก็ดูได้แต่ว่าถ้าคุณอยากจะรู้ผลที่แม่นยำเนี่ยวันนี้ผมบอกตรงนะครับว่าผลที่ผมมาให้ดูเนี่ยน่าจะยังไม่ค่อยแม่นยำสักเท่าไหร่เดี๋ยวรอตัว Driver Official หรือไปดูคนที่รีวิวหลังจากเนี้ยคุณอาจจะเห็นประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่านี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติของ AMD เท่าที่ผมเจอมานะ